สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Tann Healing Tarot by Tann Tara Montra นะคะ กลับมาพบกับตาณอีกเช่นเคยในช่วงดวงประจำเดือนค่ะ และเราก็เดินทางมาถึงเดือนตุลาคมกันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะ ว่าการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใช้ไพ่ทั้งหมด สามสำรับนะคะในวันนี้ ไพ่พิแคนนะคะ แล้วก็ Hello Tarot นะคะ เป็นไพ่ธีมฮาโลวีนนะ เหมาะกับเดือนนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ไพ่ตีโลกาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ ตาขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสายยานบารมีของทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ ที่ครูบาอาจารย์ดึงดูดทุกๆท่านให้เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ค โอ้โห Four of Wands ครูบาอาจารย์เรียกคุณให้มาดูคลิปนี้จริงๆนะเนี่ย อืม มาเพื่อความมั่น เอ่อ มั่นคง อืม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักก็ตามนะคะ จิตวิญญาณตัวตนของคุณนะ ในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห โอ้โห <laughs> นานๆตาลจะสับไพ่แล้วมัน เอ่อ พลังงานมันตีมันขึ้นมาขนาดนี้นะคะ มา มันมีเรื่องของเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะ เอ่อ โดดเด่นนะคะ เป็นไปในลักษณะที่ว่า เรากำลังตั้งหน้าตั้งตาทำในสิ่งที่ เราถนัด เรามีองค์ความรู้ เราเชี่ยวชาญในเรื่องตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ทำอะไรที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉัน ฉันถนัดเรื่องนี้ ฉันอยากทำเรื่องนี้ แล้วคุณยังไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวคุณจะได้ทำนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะใช้เวลาในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมใน ในสิ่งตรงเนี้ย คุณน่ะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญนะ แต่คุณยังไม่ได้ ดึงศักยภาพของตัวคุณออกมาให้ ชาวโลกเขาได้เห็น อืม เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะต้อง เอ่อ โชว์ศักยภาพอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณอาจจะถูกเชื้อเชิญ คุณอาจจะ เอ่อ ถูกเรียกตัวไปเพื่อให้แก้ไขสถานการณ์ ที่กำลังจะเกิดนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ไม่ว่า เอ่อ สถานการณ์ตรงนั้นนะที่มันวุ่นวายที่แบบคนอื่นเขาแก้ไขไม่ได้อะ คุณจะแก้ไขได้ คุณจะมีไอเดียอะไรที่มัน ไม่เหมือนคนอื่นเขา แล้วมันเป็นไอเดียที่สามารถตอบโจทย์ได้ เป็นไอเดียที่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ คุณจะได้โชว์ศักยภาพของคุณนะคะ คุณอาจจะ มีความดื้อรั้นอยู่ในตัวสักนิดนึงเนาะ ซึ่งมันเป็นความท้าทาย คุณจะรู้สึกได้เลยว่า เออ น่าลอง น่าทำ ให้ฉันลองดูสิ ฉันมีความมั่นอกมั่นใจ ฉันมีองค์ความรู้ให้ฉันทำสิ แล้วคุณทำได้ด้วยนะ โอ้ คุณไม่ได้ดีแต่ปากนะ คุณ คุณมีองค์ความรู้จริงๆ แล้วคุณ คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญตรงเนี้ย คุณอาจจะเสนอตัวเองเพื่อเข้าไปแก้ไขอะไรตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม เนี่ย จากหน้าไพ่ตรงนี้นะ เออ ไม่รู้ขึ้นมาบอกเลขหรืออะไรหรือเปล่านะ ถ้าใครเห็นหรืออะไรยังไงก็ตามสะดวกได้เลยนะคะ <laughs> อืม นะ อาจจะมีทั้งงานราษฎร์งานหลวงเข้ามาให้คุณได้แบบ เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในตรงนี้ อาจจะเข้าไปแก้ไข หรืออาจจะไปเป็นผู้ให้คำแนะนำ เป็นผู้ไกล่เกลี่ย หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้โชว์ศักยภาพที่คุณมี อืม ในตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันละกันว่ามันจะเป็นไปในลักษณะไหนนะคะ มา รู้สึกว่าแบบมันเป็นช่วงความท้าทายของชาววันพุธเนาะในช่วงเดือนตุลาคมอ่ะ บางท่านแล้วเอ่อดาวของวันพุธอ่ะ ดาวพุธอ่ะมันคือดาวแห่งการสื่อสารการเจรจานะคะ คุณอาจจะเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยช่วยเข้าไปเจรจาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงเดือนนี้หรือเร็วๆนี้นะคะ ก็ลองดูเนาะว่ามันจะเป็นไปในลักษณะไหนนะคะ มาเดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะคะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์โชคลาภ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยในเดือนตุลาคมอ่ะเริ่มที่ตัวคุณกันก่อน โอ้โห สะบักสะบอมนะ เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่นะอ่า อาจจะมี ระวังในเรื่องของของมีคมยางแตกอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะอุบัติเหตุเล็กน้อยถึงขั้นเอ่อเจ็บหนักนะคะขับรถให้มีสตินะอืม ไปกันต่อ เริ่มมาก็หนักหน่วงสาหัสเลยนะคะชาววันพุธเนาะ ทั้ง สิบดาบเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไปผ่านมรสุมเราไปผ่านวิบากอะไรมาหนักหน่วงแล้วแหละเดือนนี้มันอาจจะเป็นแบบจุดสุดท้ายละที่คุณจะโดนถ้าใครที่โดนมาแล้วก่อนหน้านี้หนักหน่วงมาแล้วก่อนหน้านี้นะ เออช่วงต้นเดือนอะมันอาจจะ เป็นจุดไคลแม็กซ์ละแล้วเดี๋ยวพอมันหลุดจากตรงนี้ไปได้อะขอให้คุณมีกำลังจิตกำลังใจที่เข้มแข็งละกันพอคุณผ่านจุดนี้ไปได้อะ ดีขึ้นละเพราะว่าสิบดาบมันคืออะไรมันคือจบแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้เนาะใครที่เหนื่อยมาก่อนหน้านี้นะก็ใกล้จบแล้วนะคะใกล้จะได้เริ่มซีซั่นใหม่ได้เริ่ม chapter ใหม่ ได้เรื่อง story หรือเรื่องราวใหม่ๆแล้วนะคะขอให้คุณผ่านจุดนี้ไปได้แล้วกันนะและตาลเชื่อว่าคุณผ่านไปได้นะคะด้วยศักยภาพที่คุณมีด้วยความ เอ่อ เชื่อมั่น มั่นอกมั่นใจในความสามารถของตัวคุณนั่นแหละ อืม การเงินเป็นอย่างไรบ้างนะ Hello Friend นะคะ อาจจะมีใช้เงินไปกับ เอ่อ การให้คำปรึกษาหรือว่าการเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ย ใครที่เป็นนักเรียนอยู่หรือว่าใครกำลังศึกษาหาวิชาความรู้อะไรก็ตามที่คุณสนใจ คุณอาจจะใช้เงินไปกับตรงนี้ก็ได้นะคะ อืม อ่ะ สังคมเพื่อนฝูงเป็นอย่างไร Two of Wands ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะ เออ อาจจะติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์ก็ได้จนคุณรู้สึกไปว่า เฮ้ย ทำไมเพื่อนเรามันห่างหายกันไปในช่วงเวลานี้นะคะ ต่างคนต่างไปเติบโต ต่างคนต่างไปเผชิญ อ่า ภาวะต่างๆที่แตกต่างกันไป มันเลยทำให้มีความห่างเหิน หา ห่างเหิน <laughs> เหินห่าง เออ เออ ประมาณนั้นนะ ก็จะแบบบางคนก็หายเงียบกริบไปเลย ไม่ได้คุยเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ไปเจอกันแบบอาจจะไม่ได้เจอหน้า ไม่ได้ face to face อาจจะไปเจอกันในเส้นทางของโซเชียลหรือสื่อออนไลน์อะไรแบบนี้ก็ได้ บางท่านก็มีการ อ่า เดินทางไปข้ามน้ำข้ามทะเลต่างประเทศอะไรอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย อุ๊ย Nine of Wands ขึ้นมาสองใบนะ คิดว่า เอ่อ ตรงเนี้ยที่ขึ้นมาค่ะ อาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เจ็บหงเจ็บหัวมึนจากอุบัติเหตุได้นะคะ ขับรถขับราอะไร อันนี้น่าจะโยงไปถึง เอ่อ ทางด้านครอบครัวเนาะ ให้ระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะ มีการบาดเจ็บเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะ บาดเจ็บมาก บาดเจ็บน้อยขึ้นอยู่กับภาวะ เอ่อ ภาวะกรรมของแต่ละคนละกัน ใช้คำนี้เนาะ อืม ลูกน้องบริวารเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Empress โอเคเลย ลูกน้องบริวารของคุณสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้นะ หากคุณมีปัญหาอะไรที่มันหนักหน่วงสาหัสมากๆ งานลาดงานหลวงมันเข้ามาเยอะจนเกินไป จนคุณรับมือไม่ไหว หากคุณมีลูกนวง ลูกน้วง <laughs> เอ้ย วันพุธ คุณเป็นอะไรกัน พูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> หากคุณมีลูกน้องนะ หรือคนที่อยู่ใต้อานัตของคุณนะคะ ก็ให้คุณ เอ่อ คุณสามารถขอความช่วยเหลือเขาได้นะ หากคุณ หากงานของคุณที่มันเข้ามามันหนักหน่วงมากจนเกินไปอ่ะ คุณสามารถให้ลูกน้องของคุณช่วยเหลือได้นะคะ เพราะเขามีศักยภาพพอๆกับคุณ เผลอๆอาจจะมีมากกว่าคุณก็ได้ แต่ด้วยความที่เขายังมีวุฒิภาวะในด้านของการทำงานเนี่ย น้อยกว่าคุณ เข้ามาหลังคุณ มันก็เลยทำให้ เอ่อ สภาวะของคุณเนี่ยสามารถสั่งการเขาได้นะ แต่ตอนนี้คุณจะ คุณอาจจะป่วย คุณอาจจะเหนื่อย คุณอาจจะอะไรเงี้ย คุณสามารถเอางานไปให้คนรอบข้างได้นะคะ อย่าเอางานมาทำคนเดียวนะ หัดไว้ใจคนอื่น คนรอบข้างบ้าง กระจายงานไปให้ถูกคน ถูกกับลักษณะงานนะคะ แล้วคุณจะเบาลง อะไรที่มันหนักๆอยู่มันจะเบาลงนะคะ อืม Challenge ที่คุณจะเจอในเดือนนี้นะคะ Three of Wands เป็นเกี่ยวกับการรอคอยนะ ยิ่งใครทำเกี่ยวกับเอ่อต่างประเทศ นะคะ การขนส่ง อืม โดดเด่นมากๆในเรื่องของต่างประเทศเนาะข้ามเขาเรียกอะไรนะ ชิปปิ้งต่างๆ cargo ต่างๆ อะไรตรงเนี้ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ เอ้ย ทำไมมัน นานจังนะคะ คุณอย่าลืมว่าในช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมเนาะเอ่อท้องฟ้าสภาพอากาศแปรปรวนหนักมาก ไม่ว่าจะเดินทางผ่านเอ่อเป็นทางอากาศหรือว่าทางเรือนะคะ มีผลกระทบทั้งนั้นทางบกก็ไม่ต่างกันนะ เพราะน้ำท่วมน้ำท่วมอะไรตรงนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ทำชิปปิ้งใครที่ทำเกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางอะไรตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะมีการเอ่อเสียหายเกิดขึ้นได้ อืม ต้องต้องทำงานด้วยความระแวดระวังมีสติให้มากๆนะคะ อย่าประมาทนะ วางแผนล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะ อาจไม่งั้นอาจจะเจ็บหนักได้ในเรื่องของการเงินการทองนะคะ อืม หากคุณมีคู่ค้าคู่สัมพันธ์นะคะ หรือจะไปดีลงานกับลูกค้าไปคุยงานกับหุ้นส่วนเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย Lovers นะคะ ก็จะเอ่อบางทีเขาอาจจะยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างมาให้กับให้คุณได้เลือกก็ได้นะ หรือตัวคุณเองเนี่ยแหละ อาจจะต้องทำข้อเสนออะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับเขา แล้วมันจะต้องสมเหตุสมผลกับสิ่งที่คุณกำลังจะไปดีลด้วยนะ แล้วตาลเชื่อว่าเขาอะจะเลือกในสิ่งที่มันโอเค อืม ถ้าคุณยื่นข้อเสนอไปให้เขาได้ถูกอกถูกใจเขาก็จะเลือกคุณนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปดีลงานแล้วมีคู่แข่งที่เขายื่นข้อเสนอที่มัน เอ่อโอเคมากกว่าคุณ อันนี้คุณก็ต้องพิจารณาก็อย่างที่บอกว่าช่วงเดือนนี้คุณอาจจะหนักหน่วงสักนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดคุณ เอ่อวางแผนดีทำโปรโมชั่นที่ดีหรือว่าทำข้อเสนอที่มันไม่ได้เอารัดเอาเปรียบมากจนเกินไปอ่ะมันต้องแฟร์กับการที่คุณไปดีลงานกับหุ้นส่วนของคุณหรือว่าลูกค้าของคุณอ่ะแล้วคุณจะได้งานนี้นะคะ อืม สุขภาพเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย โอ้โห เรื่องระบบน้ำเนี่ยหม้อนงหม้อน้ำนี่ระวังนิดนึงนะในเรื่องของหม้อน้ำที่เกี่ยวกับรถใครขับรถขับราตรงนี้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็เอ่อ ระวัง โรคซึมเศร้าด้วย นะ เครียด ฮอร์โมนตก อะไรประมาณนี้ นะคะ รักษาจิตรักษาใจตัวเองให้ดีนะ เพราะว่าการที่เราจมอยู่กับเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ ที่มันไม่ได้เอ่อจรรโลงใจ มันไม่ได้ fulfill ให้กับคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณน่ะ ดิ่งลงไปเรื่อยๆ เออ แล้วมันจะ มัน พอเรารักษาตัว เราเองไม่ทันน่ะ มันก็จะจมดิ่งลงไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วมันก็จะส่งผลกระทบถึงร่างกายและสภาพจิตใจนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ จากหน้าไพ่ตรงนี้เนี่ย คุณมีคนรอบข้างที่ดีนะ ที่เขาพร้อมที่จะใส่ใจดูแลคุณ ที่เขาจะฮีลใจคุณได้ ลูกน้องบริวารของคุณ หรือถ้าใครไม่มีลูกน้องบริวารนะ แต่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยฮีลใจได้ดีมากๆเลยนะ ไป ไปเล่นไปคาเฟ่สัตว์เลี้ยงก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย จะทำให้คุณน่ะ มีกำลังจิตกำลังใจที่ดีมากขึ้นนะคะ อืม แล้วก็ เอ่อ บางทีอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง move on แล้วก็เป็นไปได้นะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า สิบ ดาบแล้วมันมาคู่กับ ห้า ถ้วยเนี่ย การที่เราไปยึดติดอยู่กับของเก่าของเดิมที่มันยังค้างอยู่ในใจของเราอะ มันไม่สามารถให้เรา move on ไปที่ไหนได้เลย มันจะทำให้เราจมอยู่กับอดีตนะคะ แล้วเราก็เจ็บปวดทั้งด้านร่างกายทั้งด้านจิตใจอย่างเงี้ย แต่คุณรู้ไหมบางสิ่งบางอย่างอะ คุณแค่คุณมีอยู่แล้วอะ คนที่กำ ให้กำลังใจคุณ คนที่คอย เทคแคร์ ดูแลคุณ คุณมีอยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณไม่ยอม หันกลับมามองเท่านั้นเอง คุณไปยึดติดอยู่กับของเก่าของเดิม ที่มันไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วอะค่ะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะปล่อยวาง ถ้าคุณปล่อยได้นะ โอ้โฮ เชื่อเถอะ จักรวาลนำทางคุณไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน ขอให้คุณกลับมาอยู่กับปัจจุบัน มองถึงสิ่งที่มันอยู่กับปัจจุบันอยู่ตรงหน้าของคุณน่ะ แล้วเดินไปตามทางที่ เอ่อ ที่ถูกที่ควร ที่ครูบาอาจารย์หรือว่าจักรวาล หรือ your guidance นะ spirit อะไรก็แล้วแต่ที่คุณนับถือที่คุณเชื่อมั่นว่า สิ่งสิ่งนี้ดีต่อคุณ เขาจะนำพาคุณไปในทิศทางที่ดีนะคะ หากคุณได้เห็นแสงสว่างอะไรบางอย่าง มีคนคอยหยิบยื่นโอกาสเข้ามาให้ หยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาให้ มีคนเข้ามาคอยพูดคุยคอยเจรจา อะไรบางสิ่งบางอย่างตรงเนี้ยค่ะ เขาพยายามที่จะดึงคุณ ให้อยู่กับปัจจุบัน ดึงคุณให้หลุดพ้นจาก เอ่อ วิบากตรงนี้ให้ได้ แล้วตาลเชื่อว่าคุณทำได้ อืม คุณรักตัวเองให้มากๆ คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองนะคะ พอเรา เอ่อ ฟังสิ่งดีๆ คิดสิ่งดีๆ เนี่ย จะไปฟังเสียงคลื่นอย่างที่ตาลเปิดนี้ก็ได้นะ ที่คลอไปด้วยกับคลิปเนี้ยค่ะ มันจะปรับจูนสารเคมีที่อยู่ในสมองของเรา แล้วมันก็จะส่งผลถึงสภาพร่างกายและจิตใจของเรานะคะ เพราะฉะนั้นตาลเป็นกำลังใจให้คุณมีครูบาอาจารย์ที่ดี คุณมีคนคอย ไกด์ให้กับคุณ คอยช่วยเหลือคุณ คอยผลักดันคุณนะคะ อยู่กับปัจจุบันแล้วมองเห็นสิ่งมอง เอ่อ หาสิ่งนั้นให้เจอ เขาสิ่งเหล่านี้มันจะอยู่รอบตัวเราเท่านั้นแหละ เพียงแต่ว่าช่วงที่เราจิตตก ช่วงที่เราวิตกกังวลน่ะ เราหาไม่เจอหรอก อืม เพราะฉะนั้นพูดสิ่งดีๆเข้าตัวนะ แล้ว แล้ว เอ่อ พวกเนี้ยมันจะดึงดูดพลังงานจักรวาลเข้ามาได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของการงานเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย การงานโดดเด่นนะ เหมือนคุณจะได้รับโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการงานแล้วสามารถสร้างเงินสร้างทองให้กับคุณได้ เออ มันอาจจะรอนานหน่อยเพราะว่าสาม สามไม้มันอยู่ในตำแหน่งอุปสรรคเนาะ อาจที่รอนานอยู่แล้วอาจจะรอนานมากกว่าเดิมนะคะ แต่คุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากบางสิ่งบางอย่าง และตาณเชื่อว่าอาจจะมาจากไหนดูซิโชคลาภเป็นยังไง โชคลาภมาจากความฝัน ครูบา หากคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินการทองนะ ติดขัดแก้ไม่ออก มันแบบโหมันจะไม่ไหวแล้วนะ มันจะตุยเย่แล้วอะไรประมาณเนี้ย ครูบาอาจารย์เขาจะมาบอกคุณในเรื่องของความฝันแล้วทำให้คุณได้โชคลาภ หรือใครที่ไม่ใช่สายนี้ ครูบาอาจารย์ของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเขาก็จะมาบอกมาไกด์กับคุณผ่านเซนส์ผ่านอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณปิ๊งแวบขึ้นมา ในเรื่องของไอเดียในการทำงาน ในเรื่องของไอเดียเกี่ยวกับการ อ่า หาเงิน มาก เอ่อ หาเงินจากหลากหลายช่องทางมากขึ้น ประมาณนี้คุณจะได้ไอเดียอะไรที่มันแบบ โห มันว้าว มันมหัศจรรย์มากๆเลยนะคะ อืม ชาววันพุธ คุณมีเกณฑ์มีลาภลอยนะ เออ ที่เปิดมาวันจันทร์วันอังคารเขายังไม่มีกันนะคะ คุณโดดเด่นมากๆ เพราะฉะนั้น เอ่อ สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นกับเราแล้วย่อมดีเสมอ ถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่เห็นมันดีเลย ถ้าคุณคิดอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ดี แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มันได้ร้ายที่มันเกิดขึ้นกับเรา แล้วคุณขอบคุณ ขอบคุณเหตุการณ์เหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น คุณจะรู้ได้เลยว่า สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราอะแข็งแกร่งมากขึ้น ก้าวเดินไปได้อย่างมั่นคงมากขึ้น เรารู้แล้ว ถ้าเราทำแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบนั้น เออ เรามีประสบการณ์แล้วไง เรารู้แล้วว่าเราต้องทำยังไงในสเต็ปถัดๆไปนะคะ และตาลเชื่อว่าคุณน่ะ อีกนิดเดียวเอง ปลดล็อกนิดนึงนะ แล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วเดินหน้านะ คุณไปลุ่งไปโลดเลยเนี่ย แต่ละอย่างที่ขึ้นมาครูบาอาจารย์คอยสนับสนุน และที่ เอ็มเพรส อะคุณมีบริวารที่ดีนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ แล้วคุณน่ะจะผ่านอะไรที่มันไม่โอเคตรงนี้ไป มัน มันเสียแค่ตัวคุณนะ อันเนี้ย หน้าไพ่ตรงอื่นไม่แย่เลยนะคะ สภาวะแวดล้อมรอบข้างคุณคือดีมากๆ เพียงแค่คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึก หนัก คุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย อะไรอะ ทำไมมันมารุมมาตุ้มคุณอยู่คนเดียวนะ ไม่ใช่แค่คุณที่เป็น คนอื่นๆอีกหลายคนบนโลกนี้ ก็เป็นเหมือนกัน บางคนตกงาน บางคนนู่นนี่นั่น เออ เรายังมีงานให้ทำ เรายังมีเงิน เรายังมีครูบาอาจารย์ มีเพื่อนฝูง มีสังคมที่ดีนะคะ รักตัวเองให้มากๆ พร้อมที่จะ move on นะคะ อีกนิดเดียวเนี่ย คุณหลุดแล้ว อืม เป็นกำลังใจให้นะ อะไรที่กำลังเสื่อมถอยลงไปในช่วงเวลานี้นะคะ เนี่ยความลังเลโลเลของคุณ อะไรที่มัน <coughs> อะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะ มันจะค่อยๆเคลียร์ขึ้นละ อะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นอยู่ อะไรที่ เอ่อ คุณยังไม่รู้ เดี๋ยวคุณจะได้รู้นะคะ อืม บทสรุปของคุณในเดือนนี้ Page of Cups น่ารัก <laughs> เนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้ทำอะไรหรือเริ่มได้รับข่าวสาร ได้เริ่มต้นทำอะไรที่มันกระชุ่มกระชวยหัวใจคุณนะ อะไรที่มันมืดดำ อะไรที่มันแบบหม่นหมองจับกับสภาวะจิตใจปล่อยไปนะคะ กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วคุณจะได้พบได้เจอกับสิ่งที่คุณชอบที่ถูกอกถูกใจคุณด้วย อืม เลิศ อ่ะ มาดูกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะ เป็น เอ่อ แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรกันเอ่ย พากันไปสวีวีวี นะ อืม <laughs> พากันไปทำอะไรแปลกๆ แปลกประหลาด เออ หาเขาเรียกนะ หาบรรยากาศใหม่ๆ พากันไปสวีท ไปในที่ที่แบบไม่เคยไป มันท้าทาย <laughs> ไม่อยากพูด เออ นั่นแหละ ประมาณนั้นนะ เข้าใจเก็ตใช่ไหม บางคนชอบ outdoor <laughs> บางคนชอบแบบ เออ อะไรประมาณเนี้ยนะ ไป มัน มันจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆในช่วง ช่วงเดือนตุลาคมเนี้ยแหละ บางทีมันอาจจะดูแบบ เฮ้ย มันแปลกประหลาดมากจนเกินไปหรือเปล่า นะ แต่จริงๆเราไม่นะ การที่เรามีไอเดียที่มันไม่เหมือนคนอื่นเขา เป็นไอเดียที่แบบมันดูนอกโลกนอก เออ อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่ามันอาจจะทำให้ตัวคุณน่ะ ได้ค้นพบอะไรบางอย่าง ที่มัน fulfill คุณ แล้วมันสามารถทำต่อยอดได้นะคุณ แปดเหรียญขึ้นมาสองครั้งแล้ว เพราะฉะนั้น เอ่อ ไอเดียตรงเนี้ยที่มันมา มันน่าจะมาจากประสบการณ์ของคุณ มันน่าจะมาจากองค์ความรู้ที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นไอเดียของแฟนคุณก็ได้ อาจจะเป็นไอเดียของตัวคุณก็ได้ แล้วมันมีการเข้ามาพูดคุย มา มาร่วมสร้างอะไรที่มันแปลกประหลาด เพิ่มเติมมากขึ้น เออ มัน มันจะมีความท้าทาย มันจะแบบพิสดารนะ ถ้าใครกำลังคิดจะทำอะไรอยู่กับ กับครอบครัวคุณ กับแฟนคุณอย่างเงี้ย มาบอกให้ตาลรู้ด้วยนะคะ อยากรู้เลยอะว่ามันจะเป็นไอเดียที่แบบว่าหวือหวาประหลาดมากแค่ไหนนะคะ เออ แต่ถ้าเกิดใครกำลังคิดที่จะไปเปลี่ยนบรรยากาศกับแฟนนะคะ ก็มาบอกตาณด้วยนะว่า เออ ไม่เคย สมมติว่าไม่เคยไปภูเขาเลย ไม่เคยขึ้นเขา ก็ไปผจญภัยกัน อะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> สำหรับคนโสดนะ มีแนวโน้มที่จะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ในเดือนตุลาคมนี้หรือเปล่า โอ้ <laughs> มีคนเข้ามานะ แต่คุณจะเอาหรือเปล่าล่ะ คุณจะเปิดใจคุยกับเขาหรือเปล่า มันมีทั้งคนที่แบบว่ามาแบบยั่วๆบดๆแบบนี้ก็มีนะ หรือจะเข้ามาแบบ โอ้โห ธรรมะธัมโม ก็ได้ คือ <laughs> มีหลากหลายพลังงานมากเลยนะ ที่เข้ามาหาคุณน่ะ คุณ แต่ว่าคุณก็พร้อมนะ ที่จะเปิดใจพบเจอกับพลังงานแปลกๆใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ ค่อนข้างที่จะแฟนซีเลยในช่วงเดือนตุลาคม อืม มีทั้ง เอ่อ เรียกงี้ได้ไหม มีทั้ง one night stand มีทั้งแบบว่าคบกันยาวๆ เป็นแบบในเวผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือจะมาเป็นแบบเจ้ากรรมนายเวรคอยแบบทะเลาะวิวาทนู่นนี่นั่น ก็ได้ อืม เป็นไปได้หลากหลายเลยอยู่ที่ตัวคุณเองเนี่ย เนี่ยแหละว่าเปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์แบบนี้เข้ามาไหมนะคะ แล้วถ้าเข้ามาแล้วคุณจะจัดการสถานการณ์อย่างนี้อย่างไรนะ คือถ้าเกิดคุณอยากจะหาคนที่เขาจริงจังจริงใจอ่ะ ก็อาจจะยังไม่ใช่เวลานี้ เพราะว่าอย่างที่บอกมันมี one night stand เข้ามา มันมีความลุ่มหลง มันมีความหลงไปกับรูปลักษณ์ภายนอก ตรงเนี้ยเข้ามา คือเวลาถ้าคุณเห็นนะ คุณจะรู้สึกว่าใจเต้นผิดปกติ เออ แต่มันไม่ใช่ฟีลแบบรักแรกพบนะ มันจะฟีลเหมือนแบบว่า มันมีเสน่หา อะไรตรงเนี้ยที่มันดึงดูดกันและกัน เออ แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณก็ปล่อยจอยไปกับตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะตามหากับรักแท้หรืออะไรประมาณนั้น อาจจะไม่ใช่ช่วงเดือนนี้นะคะ เนี่ยคุณอาจจะไปเจอกับเขาตอนงานฮาโลวงฮาโลวีนอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ อืม ก็ลองดูนะ ไม่เสียหาย เปิดใจพูดคุยกัน ไม่ชอบก็แค่ปัด ปัดคนต่อไปเข้ามาประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากครูครูบาอาจารย์กันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะ บอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมในเดือนตุลาคมเนาะ เนี่ยเห็นไหม ราตรีเทวีนะ คือคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าการที่เราเลือกตรงเนี้ยมันเป็นไปในลักษณะอย่างไร เดวิล ปีศาจ คนที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ คุณรู้แหละ เซนส์คุณมี แต่ณตอนนั้นคุณอาจจะแบบ เฮ้ย ลองดูก็ได้ ขอลองนิดนึง บางทีการที่เราไปลองกับอะไรตรงเนี้ย มันอาจจะทำให้เราก้าวไปสู่ เสน่หา ความลุ่มหลงตรงนี้โดยที่ไม่รู้ตัว แล้วเรามันก้าวไปแล้วว่ามันอาจจะถอยยากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะก้าวไปหรืออะไรใดๆก็ตาม มีสติให้มากๆ อืม บางทีเราไม่ต้องอยากรู้ หรืออะไรกับเรื่องพวกนี้ ก็ได้ ข้ามไปบ้างก็ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวเจ็บตัวทีหลังแล้วเดี๋ยวมาโอดครวญไม่โอเคนะคะ เนี่ยรู้ว่ามัน มันน่ากลัวก็ยังเอาขาแหย่ลงไป อืม เห็นไหม ไพ่ก็ขึ้นมาเตือน <laughs> ขอให้คุณอดทนอีกนิดนะ เดี๋ยวอะไรที่เป็นของคุณอะไรที่คู่ควรกับคุณคุณจะได้เองนะคะ ฝึกฝนฝึกจิตฝึกใจของตัวเองให้ดี นะ เดี๋ยวจะได้เจอกับ อะไรที่มัน มันใช่สำหรับคนสมการรอคอย อุ๊ย เมื่อกี้ ฤาษีนารายณ์ จริงๆ เมื่อกี้มันพลิกมาอย่างนี้แล้วนะ แต่ตาลไม่หยิบ ใช่ปะ เมื่อกี้คุณเห็น อืม ไพ่ใบนี้ แล้วตาลก็หยิบสับแล้วหยิบมาใหม่ ก็ยังออกมานะคะ จง ไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่เข้ามายั่วยุ ทั้งหลาย ไม่ว่าจะมาจาก เอ่อ ในด้านหรือความรัก การยั่วยุจากทางด้านของทรัพย์สินเงินทอง ด้วยการที่ฟีลเหมือนแบบมิจจี้อะ ที่ ลงทุนเท่านี้สิ คุณได้ผลตอบรับเป็นแบบนี้แบบนี้นะ เอากิเลส เอาความ อยากได้ อยากมี อยากเป็นตรงเนี้ยมาล่อกลวงคุณนะคะ คุณจะต้องเนี่ย ให้คุณอดทนไว้ อย่าเอาขาก้าวเข้าไปสู่อะไรที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันใช่เหรอ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอ๊ะ ให้คุณเชื่อเซนส์ของคุณให้ดี การที่เราเกิดมาเป็นคนวันพุธอะ เรามีจิตใจที่อ่อนไหวอยู่แล้วนะคะ เอ่อ ลังเลโลเล ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะอะไรยังไงดี เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเรารู้ว่ามันน่ากลัว มัน มันไม่โอเค เราก็ไม่ต้องแหย่ขาเข้าไปก็ได้นะคะ อดทนรออีกนิด เชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆนะคะ รวมใจเป็นหนึ่งเดียว แล้วคุณจะได้พบเจอกับอะไรที่มัน เป็นของคุณ ที่เป็นของคุณจริงๆนะคะ อะไรที่ไม่ดี มันจะสะท้อนกลับไปถึง คนหรือพลังงานลบที่ส่งมานะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆนะ ชาววันพุธ คุณจะได้ทำอะไรที่ ที่มันเป็นของคุณจริงๆ สมกับการรอคอย สมกับองค์ความรู้ที่คุณมีศักยภาพที่คุณมี ที่คุณสะสมมาเยอะแยะมากมาย ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ แล้วคุณจะได้ สิ่งที่คุณต้องการ อืม เป็นกำลังใจให้ชาววันพุธนะคะ จากพลังงานที่ครูครูบาอาจารย์ส่งมาให้ตรงนี้คือพลังงานเต็มเปี่ยมมากๆนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็อย่าไป หลงระเริงกับ กิเลสตัณหาอะไรต่างๆที่ส่งเข้ามายั่วยุกับเรานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ท่านที่เกิดในวันพุธในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งถัดๆไปของตาณมากๆเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ตาณต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ